แม่คะหนูก็อยาก paint เฮนน่าด้วย
เพ้นให้เธอด้วยนะ
แม่คะของหนูด้วยนะหนูอยากเพ้นด้วย
ได้จ้างั้นคุณเพ้นเฮนน่าให้ทั้งสองคนเลยนะคะได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ชานีลูกรักมานี่สิ
ค่ะคุณแม่
ให้เจสซี่ได้เพ้นเฮนน่าให้ได้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นเจสซี่คงมัวแต่ดูแลทุกคนจนไม่ได้ไปให้เขาเพ้นให้แน่
ได้ค่ะแม่ บ้าปู่เนี่ยนะเขามันได้ประโยชน์มากจริงๆคือฉันบอกให้เขาน่ะไปเอาน้ำมันยูคาลิปตัสมาเพื่อที่จะทาบนเห็นหน้าเดี๋ยวไปเรียกให้ค่ะเธอจะไปเหรอค่ะคุณป้างั้นไปเรียกให้หน่อยนี่
โอ้ยทำเร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวสิโอ้
คุณครับ ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของผม ผมอยากใช้มันอยู่กับคุณ ผมรักคุณมากเลยนะครับ พูดจริงๆนะครับเชื่อผมเถอะนะครับจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธผม ผมก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีก คุณครับ ผมอยากมีชีวิตเพื่อคุณคนเดียวผมจะตายถ้าคุณไม่อยู่กับผม ผมรักคุณนะ ผมรักคุณมากเลย
ฉันก็รักคุณกับบับปู
เซตฉากเสร็จแล้วเว้ยตาละตาตาละตาตาละตาตาตา
วางลงซะแล้วไปเพ้นเห็นหน้าได้แล้วไปสิเร็วๆเข้า นี่จ้ะ เธอเด็กกว่าฉันเพราะฉะนั้นเธอต้องให้ฉันเพ้นให้เธอก่อนนะโอเคไหม
พี่ต้องเพ้นก่อนเลยนะ
โอ้ย
เป็นอะไร
เปล่าครับพี่
คิดว่าฉันโง่เหรอ
ใช่ไม่ครับ
ไม่นะแล้วนายมองใครอยู่
อะไรนะคือเปล่าครับผมไม่ได้มองใครสักหน่อยไม่ได้มอง
ไม่ได้มองใครเลยเหรอ
ไม่ครับ
งั้นคงต้องถามพวกเธอหน่อยแล้ว
สวยแล้วสิ
ฟังทางนี้หน่อยครับทุกคน
โอ้ยอย่าพี่อย่าเดี๋ยวผมก็สวยหรอก
ถ้านายไม่บอกฉันแล้วก็นายเจอดีแน่
นี่
ไหนมองใครอยู่
คือ นู่น
ชานีเหรอ นายนี่ตาถึงนะเนี่ยดีมากงั้นเอางี้
ฮะ
ไปบอกเลย
ไปบอกเลยเหรอเฮ้ยพี่สารภาพรักมันไม่ง่ายขนาดนั้นแม้แต่ข้อความเนี่ยผมยังไม่เคยส่งบอกรักสาวเลยแล้วผมจะไปบอกต่อหน้าได้ยังไงกัน
ถ้าพูดออกมาไม่ได้ก็เขียนบอกเธอสิ
โอ้ความคิดพี่ดีเลยนะเนี่ย เขียนยังไงดีอะ
เรียงความบนหลังวัวมั้ง โอเคเดี๋ยวฉันเขียนโน้ต romantic ให้นายเอง นายแค่ต้องเอาไปให้เธอเท่านั้นโอเค
แล้วถ้าเกิดว่าเธอปฏิเสธล่ะ
คุณบับปูผมจะเป็นคนเขียนให้เอง การันตี 100% เธอต้องชอบแน่ไปเถอะไปเร็ว
เฮ้ยทำงานเสร็จหมดทุกอย่างแล้วจะได้เพ้นเฮนน่าแบบไม่มีใครมากวนสักที
ราณี เธอควรเพ้นเฮนน่าสำหรับงานแต่งงานของเธอตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
คุณมาทูคะอีกไม่นานมันก็จะเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ยังไง
คือฉันบอกเอเจนซี่งานแต่งไปแล้วแล้วค่ะว่าให้เอาชื่อฉันออกจาก list ไปเลยอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะฉันเจอคู่ชีวิตแล้วนะสิคะ
น่าลูก
ไม่เอา
มาเถอะน่าแต่มันจำเป็นต้องทำนะลูกเจสซี่ เพ้นเฮนน่าให้เจ้าบ่าวด้วยสิแล้วก็เริ่มพิธีได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ ไปนั่งนู่นสิ
ไปนั่งนู่นไป
ผมขอแค่นิดเดียวก็พอนะพี่
ฉันจะเพ้นแค่นิดเดียวเอง
ขอจุดเดียว
ได้จุดเดียวพอเลย
นั่นสิเจสซี่ เพ้นแค่จุดเดียวก็พอวิเรนดาก็ตัว V ตัว N สำหรับนิมมี่เนาะ
อ๋อพี่วิรดาครับผม <laughs> พี่สะใภ้นิมมี่ส่งข้อความมาส่งรูปมาด้วยนะ
ไหนให้ฉันดูสิ
ขอดูด้วยสิคะ
โอ้ดูสิ
โอ้ น่ารักมากเลยอะดูด้วยดูด้วย
<laughs>
พี่ครับ อะไรฮะ
ให้ฉันทำให้เสร็จก่อน <laughs> บับปู
ฮะ
มาถ่ายรูปหน่อยสิ
อ๋อครับครับ พี่นิมมี่ต้องดีใจมากแน่
ไหนดูหน่อย ฉันว่าให้นิมมี่ ว่าที่ภรรยาของวิเรนดาเห็นหน้าที่ฉันวาดหน่อยดีกว่า
พี่ครับ
นี่
ไม่อย่าส่งนะคือผม
ส่งไปแล้ว เอาไปเลย
ว่าไงครับมีอะไร
เอามาลูกมา
พอแล้วครับแม่พอแล้ว
คอแห้งอ่ะถ่ายรูปจนคอแห้งหมดแล้วเนี่ย
ยินดีด้วยนะ
โอเค
ถ่ายรูป
เอาน้ำไหมคะ
มาทางนี้ทางนี้
ถ่ายรูปกัน
มองกล้อง
เย้
แม่ชอบแบบ
อ๋อโอเคอ๋อไม่ละไม่เป็นไร
ยินดีด้วย
มาเลยมาเลยถ่ายดีๆนะนั่นแหละ
เอามาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวสิต้องไปใน
ยังตัดสินใจไม่ได้อีกเหรอ
ผมตัดสินใจไปแล้วนะ
โดยที่ฉันไม่อนุญาตเนี่ยเหรอ
ครับพี่ ผมต้องหัดทำเองให้ชิน
อ๋อก็ดีและมันก็จะเป็นมากด้วย แต่ฉันก็อยู่ตรงนี้นี่ ไงตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ดีกว่า
ไม่สิตัวนี้ดีกว่า
แต่ตัวนี้ผมใส่แล้วน่าจะดูดี
งั้นเหรอ แต่ว่าตัวนี้ ฉันอยากให้เธอใส่มากกว่า
พี่คิดว่าพี่ออกคำสั่งได้ตลอดเหรอ
เปล่า แค่วันนี้อีกวัน แล้วหลังจากนี้เธอก็ต้องไปฟังคนอื่นแล้วไงล่ะ
ผมแต่งงานเพราะพี่เป็นคนสั่งนะ
ถ้าเรื่องใหญ่ขนาดนั้นยังทำตามคำสั่งฉันได้ เรื่องเล็กๆก็ทำด้วยไม่ได้เหรอฮะ
ถ้าผมไม่ทำล่ะ
ขัดขืนฉันได้เหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น เกี่ยวกับความสุขผมต่างหากล่ะ
แล้วไม่แคร์ความรู้สึกของฉันเลยเหรอฮะ นี่ วันนี้จะมีความสุขมาก เธอก็อย่าหาเรื่องทำลายมันสิ
ขู่ผมอยู่เหรอ
เปล่า ขอร้องต่างหาก ใส่ตัวนี้แล้วรีบลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวจะแลกชากุลกันแล้ว
เชิญเลยค่ะเราขอยินดีต้อนรับพวกคุณนะคะรานี่น้ำมันจ้ะ
ขอบใจนะ
อันนี้อ่ะ
อ๋อ อันนี้
สวัสดีครับเชิญครับ
อ๋อนาเรนดาใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเห็นเนี่ยฉันก็จำได้เลย พี่ของภรรยาฉันเนี่ยชมนายใหญ่เลยนะจนฉันประทับใจตั้งแต่ยังไม่ได้เจอ
ครับเชิญเลยครับเชิญเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
มา
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เชิญค่ะนั่งเลยนั่งนี่ได้เลย
มา
มีแค่ผลไม้แห้งกับของหวานเท่านั้นเหรอ เดี๋ยวพวกเราจะให้ของพวกตู้เย็นแอร์เครื่องซักผ้ารถกับนิมมี่ด้วยนะคะ เราไม่เอามาด้วยเพราะว่าคือพวกเราไม่อยากอวดร่ำอวดรวยนะคะ
พวกเราจะอวดไปทำไมกันล่ะคะเราไม่ควรทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาอิจฉาตาร้อนพวกเราสิคะจริงไหม
เจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
โชคดีนะจ๊ะ
โชคดีนะโชคดี เอานั่งก่อนนะ
เริ่มพิธีกันเลยไหม
โอเค
นี่นะ
คือว่า เรารับของไม่ได้หรอกครับ
นาเรนดาของพวกนี้มันก็แค่เล็กๆน้อยๆเอง
แค่เหรียญ1 รูปีให้มาเป็นชากุลก็มีค่ากับเราแล้วครับ
นารินดาพูดถูกแล้วค่ะคุณกำลังจะยกลูกสาวให้เราสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณ เราไม่อยากได้อย่างอื่นหรอกค่ะ <laughs> เราก็แค่อยากให้พวกคุณอวยพรวิเรนดาก็พอแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว
โอเคค่ะทำพิธีต่อเลยนะคะป้อนขนมพวกนี้ให้วิเรนดา
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
เจสซี่เธอก็แบ่งขนมให้เจ้าหนุ่มโสดพวกนี้กินกันหน่อยสิจะได้พากันแต่งงานเร็วๆไง
กินหน่อย
นะคะ
พี่ครับผมขอกินด้วยสิผมจะได้แต่งงานเร็วๆไงล่ะ
นั่นสิ
อ่ะ
อุ้ยฉันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชันนีนั่งอยู่ทำไมฮะ มานี่สิ อ่ะเธอก็กินด้วยสิ
กินสิเธอจะได้แต่งงานเร็วๆไง
มานี่มาเดี๋ยวฉันแนะนำให้รู้จักญาติของฉัน
นะคะ
คุณเชคาน นี่คุณเชคานเจ้าของเชคาน Group of Industry นะ
สวัสดีครับ
คุณมาน ครับ
เชิญ
นี่คุณมานนะสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวเรา ชื่ออะไร
อ๋อครับครับราเชษ
ความสัมพันธ์ล่ะ
คือว่าสามี
อ๋อสามี น้องชายลูกเขยของนายหน้าตาดีมากเลยนะนี่ <laughs> ขอบคุณครับ ช่างภาพอยู่ไหนมาถ่ายรูปหน่อยสิมองกล้อง
เฮ้ยพวกเพื่อนเราเริ่มแต่งงานกันไปทีละคนละคนแล้ว
เพื่อนเราก็คิวต่อไปไง
<laughs> ทำไมนายดูเครียดเครียดล่ะเนี่ยฮะ
พูดมาพูดมา
เฮ้ยวิเรนดา ทำไมนายดูประหม่าจังเลยอ่ะ
นั่นสิ
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นายจะได้สนุกกับอิสระยังไง
ใช่
ใช่เลย
แล้ว <laughs> นี่เราอย่ามาพูดเรื่องเศร้าเคล้าน้ำตาเลยนะ
น่าสงสารจริงๆเลยว่าเพื่อนไ
เซลฟี่กันดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
งเอามาโอเค
นะเอาเลยถ่ายท่านี้นะท่านี้
เย้
ท่านี้ท่านี้ท่านี้
ท่านี้
ยิ้ม
ท่านี้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะจัดไปจัดไป
ยิ้มยิ้ม นะโอเค
ไปเอาน้ำเย็นมาหน่อยสิ
เอาเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
น้ำเย็นใช่ไหม
ฉันบอกแล้วไงว่าเรื่องนั้นน่ะไปเอามาสิไป
ก็คราวที่แล้วมันไม่ใช่แบบนี้นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
น้ำเย็นมาแล้วนี่ของพี่นะ
อ๋อโอเคแจกเลยแจกเลยน้ำเย็นน้ำเย็นเอาเลยเลย
อันนี้ของพี่
เฮ้
ชนแก้วไว้
ชน
เฮ้
นี่อันนี้อร่อยฮะอร่อยจริงๆอ่ะอันนี้
ไหนอันนี้เหรอไหนมาลองสิ
จริงเหรอ
มีอะไรเรียกฉันมาทำไม
พี่ผู้ชายคนนั้นอยู่ที่นี่ด้วย
ใคร
แคชเชียร์ที่เราไปทำแท้งไง
จะเป็นไปได้ยังไง ฉันว่าเธอคงเข้าใจผิดไปเอง
ไม่พี่ผมไม่ได้เข้าใจผิดจริงๆนะ ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลเขามองผมแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ผมลืมหน้าเขาไม่ได้เลยนะพี่นะ
เป็นไปไม่ได้หรอก มันก็แค่เธอกลัวนะ
ทำไมพี่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยผมมั่นใจมากนะพี่
อย่าเสียงดังสิ
พ่อนิมี่แนะนำเขาว่าเป็นคนสำคัญในครอบครัวเป็นญาติที่สนิทกันน่ะ ถ้าเขาจำผมได้ล่ะ
เธอไม่ต้องห่วงนะนั่งก่อน นั่งลงสิ <sighs> นี่ มีโอกาสที่เขาจะจำเธอไม่ได้ มีคนไข้ทั้งหลายคนที่ไปที่นั่นทุกวัน มันไม่จำเป็นที่เขาจะจำหน้าได้ทุกคนหรอก บอกมาอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาจำเธอได้จริงๆเขาก็ต้องโวยวายไปแล้วสิแต่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ผมก็หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ไม่ต้องเครียดไปหรอก ทำใจให้สบายเถอะ อย่าประหม่าแบบนี้สิในฐานะที่เธอเป็นเจ้าบ่าวมันไม่เหมาะนะ ทีนี้ก็สงบสติอารมณ์ แล้วลงไป แขกคงกำลังกลับ ไปลาพ่อตาแม่ยายก่อน
เป็นไงบ้าง วิเรนดาดูเป็นไงคะ แล้วการเตรียมงานล่ะ หนูหมายถึงพวกอาหารการตกแต่งนะ
ก็วิเรนดาก็หล่อดีนะ เพราะงั้นเขาก็ดูดี แต่ว่าการตกแต่งกับอาหารนิมี่มันธรรมดามากมันดูตามแบบฉบับงานปกติมากมาก
ไม่นะ
แต่อาก็ไม่ได้หวังว่างานจะดูดีมีระดับนะ ที่จริงแล้วพวกเราเนะ่ะดูโดดเด่นกว่าคนอื่นๆมากเลยพอเธอแต่งเข้าไปเธอต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะ ไม่ว่ายังไงวิเรนดาก็อยู่ในกำมือของเธออยู่แล้ว แค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเขา
ไม่ค่ะอา หนูเครียดเลยนะเนี่ย ถ้าระหว่างที่หนูกำลังเปลี่ยนพวกเขาอยู่ แล้วหนูเป็นคนที่เริ่มเปลี่ยนตัวเองล่ะคะ ไม่เอาแล้วค่ะอา หนูไม่อยากแต่งแล้ว ยกเลิกไปเลยค่ะ
เป็นอะไรนิมมี่เธอบ้าไปแล้วหรือไง
เปล่าค่ะอา แต่หนูกังวลน่ะ หนูคงยอมนั่นยอมนี่ไม่ได้แน่เลย
ใจเย็นนิมมี่ตอนพวกเธอจีบกันอยู่ก็ไม่เห็นจะบ่นอะไรเลยนี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันก็แค่ซึมเศร้าก่อนแต่งเท่านั้น คือเธอก็แค่กลัวงานแต่งที่ใกล้เข้ามาแค่นั้นเองแล้วเธอก็ไม่มีทางที่จะกลายเป็นแบบพวกเขาได้หรอกนะ อาไม่ยอมให้เธอเปลี่ยนแน่เธอก็แค่ต้องอยู่ที่นั่น 2-3 วันเท่านั้น จากนั้นเธอก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่ต้องห่วงหรอกเราจะเปลี่ยนเขาเป็นคนละคนเลยยิ้มหน่อยสิ
น้ำไหมคะ
เฮ้ยไม่มาอีกเลยเอ้ยทำไมยังไม่มาเนี่ยฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อไม่ครับขอบคุณ <laughs> อยู่ไหนเนี่ยไม่มาที
เออเออ
นั่นสิ
เอออยากให้ผมช่วยไหมครับ อะไรครับ
เออ <laughs>
อ๋อครับไอ้นี่ช่างมันเถอะผมตั้งใจปล่อยเอาไว้นะเพราะมันถือว่าเป็นโชคสำหรับหนุ่มโสดจริงๆนะครับเชื่อผมเถอะ
อืม
อ๋ออ๋อได้ครับ
อืม
จริงเหรอ
เออ
อ่าจ้าขอบใจนะ
เออ น้ำดื่มครับ
ใจนะจ๊ะ
น้ำดื่มครับ
ใจจ้ะ
เชิญเลย
ใจจ้ะ
ถึงนี้นะ
เออ
ร้อนจริงๆ
คือว่าผมตัดสินใจแล้วว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมเป็นคนเลือกเอง
อืม
เออ เออคุณพอรู้ไหมว่าผู้หญิงแบบไหนคือสเปคผม เธอต้องเป็นคนอ่อนหวานต้องเรียบง่ายพวกสาวทันสมัยน่ะไม่ใช่สไตล์ผมเลย
อ๋อเหรอคะแล้วคุณเจอผู้หญิงที่อ่อนหวานเรียบง่ายหรือยังคะ
ใช่ครับ เออ เออครับผมเจอแล้วครับ
แล้วนี่คุณสารภาพรักหรือยังอะ
เออ คือว่าพยายามอยู่ครับ
หืม สาวที่ไหนจากที่ชลันทระหรือว่า
เปล่าเปล่าที่นี่แหละ
กาปูทาลาเหรอ
ก็เปล่าหรอกเธอไม่ได้เป็นคนกัมพูทาลาแต่ว่าเธอแวะมาที่กัมพูทาลาเนี่ย
<chuckles>
เอย
อืม
เออคือเออ เออ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวมานะ
ได้ครับ
เอามาเลยมา
เอาเลยเลย
เลย เต็มที่เลย
อ่า
สุดเหวี่ยงเลย
อ๋อครับ
เขาไหม ไม่ไหวละ
อ๋อ
อ๋อ
โชคดีจ้ะขอให้ลูกของแม่อายุยืนแล้วก็มีความสุขเสมอนะ ชีตีอ่ะขอคำอวยพรจากอาด้วย
หลานรักของอาโชคดีจ้า
มานี่สิอ่ะกอดดีกว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลย ว่านายจะโตเป็นผู้ใหญ่กับเขาแล้วเหมือนกันนะ แล้วนี่ก็เป็นวันแต่งงานของนาย
ถ้าพี่ชายให้คำอวยพรเสร็จแล้วก็ถึงตาพี่สะใภ้แล้วล่ะสิใช่ไหม
ความรักของฉันที่มี มันจะ อยู่กับเธอเสมอ
อุ้ยน่ารัก
เริ่มงานฉลองกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มเลย
อดทนตรากตรำทำงานกันมาตั้งนานใช่ไหม อดทนตรากตรำทำงานกันมาตั้งนานแล้วก็ไปซื้อกลองมา
อ่าฮะ
ใช่แล้วใช่
เริ่มกันเลย อดทนตรากตรำทำงานกันมาตั้งนานอดทนตรากตรำทำงานกันมาตั้งนานแล้วฉันก็จะได้เจอ
กุญแจ
มันเป็นกุญแจสู่ความสุขสำราญของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
ฮะ
ฮะ
เชิญเลยครับเชิญ
โอ้ยเชิญเลยครับเชิญเข้ามาเลยเชิญหยุด
เลยครับเชิญ
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อฉลองกับพวกแก